ชีวิตแต่งงานสุดอบอุ่นกลายเป็นนรกเมื่อความจริงปรากฏ โจวเหยียนหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปีตัดสินใจแต่งงานกับเจิ้งเค่อชายหนุ่มวัย ห้าสิบเอ็ด ปีแม้จะมีอายุห่างกันถึง ยี่สิบแปด ปีแต่ชีวิตแต่งงานของพวกเขาดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบมีความสุขและอบอุ่น ทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนานถึง แปด ปีมีลูกด้วยกัน แปด คน โดยทำการมีลูกแบบอุ้มบุญที่สหรัฐอเมริกา โจเหยียนเล่าว่าเธอและเจิ้งเค่อเดินทางไปสหรัฐหลายครั้งเพื่อดำเนินการมีลูกแบบอุ้มบุญ ตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมาทั้งคู่มีลูกด้วยกัน แปด คนเป็นชาย ห้า คน และผู้หญิง สาม คน โดยเด็กๆทุกคนเกิดที่รัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกา รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดมากกว่า สิบ ล้านหยวน ราว ห้าสิบ ล้านบาท โจเหยียนเล่าว่าเจิ้งเค่อเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายของครอบครัวเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ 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 หยวน ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 บาท ทุกคนในครอบครัวมีชีวิตที่มีความสุขและอบอุ่นมาก ความลับสุดช็อก สามีมีภรรยาอยู่แล้ว แต่แล้ววันหนึ่งโชคชะตาก็เล่นตลกกับโจเหยียนอย่างโหดร้าย เมื่อเธอได้พบความลับของสามีที่จริงมีครอบครัวอยู่แล้ว เรื่องราวเริ่มต้นจากรถคันหนึ่งของครอบครัวเกิดอุบัติเหตุทางจราจร และถูกยึดไปพร้อมกับมีการสอบสวนเพิ่มเติม จากการสอบสวนโจเหยียนได้ทราบว่ารถคันนั้นเป็นชื่อของภรรยาอีกคนของเจิ้งเค่อ และเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้อีกฝ่ายกำลังฟ้องร้องเธอ โดยขอให้ศาลเพิกถอนทรัพย์สินทั้งหมดที่เจิ้งเค่อมอบให้เธอ ความจริงสุดช็อกปรากฏว่าโจเหยียนถูกหลอกมาโดยตลอด เจิ้งเค่อมีภรรยาอยู่แล้วฝ่ายนั้นอาศัยอยู่ที่ประเทศแคนาดาอีก ทั้งยังมีลูกที่โตแล้ว หลายปีที่เราคบกันฉันถูกขังไว้ในความมืดและทะเบียนสมรสที่เขาให้ฉันนั้นก็เป็นของปลอม โจเหยียน กล่าว มุมมองของชาวเน็ต เจิ้งเค่ออาจต้องการมีลูกจำนวนมากเพื่อหวังผลประโยชน์ทางธุรกิจ หลังจากความจริงถูกเปิดเผยเจิ้งเค่อและภรรยาของเขาได้หย่ากัน โดยเขาให้เงินชดเชยเธอจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านหยวน ประมาณ เก้าร้อย ล้านบาท และยังมอบทรัพย์สินในประเทศและต่างประเทศให้อีกมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านหยวน ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท มุมมองของชาวเน็ตบางส่วนเชื่อว่าเจิ้งเค่ออาจต้องการมีลูกจำนวนมากเพื่อหวังผลประโยชน์ทางธุรกิจ อาจมีแผนการบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการมีลูกจำนวนมาก และการใช้เงินจำนวนมหาศาลในการเลี้ยงดูเด็กๆ ซึ่งเป็นไปได้ว่าเจิ้งเค่ออาจมีเป้าหมายบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง โจเหยียนฟ้องเรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตร สองร้อย ล้านหยวน โจเหยียนต้องใช้ชีวิตอย่างประหยัด โดยเฉพาะตอนนี้เมื่อลูกโตขึ้น ค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอได้ยื่นเรื่องฟ้องเจิ้งเค่อและเรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตรจำนวน สองร้อย ล้านหยวน ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท แต่ขณะนี้คดีของเธอก็ยังคงอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติม สรุป เรื่องราวของโจเหยียนเป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจและน่าสะพรึงกลัว มันแสดงให้เห็นว่าความรักและความไว้ใจสามารถนำไปสู่ความเจ็บปวดและความสูญเสียได้ ยิ่งไปกว่านั้น เรื่องราวนี้ยังทำให้เราเห็นถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และความสำคัญของการตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจใด ฮ่าฮ่า